สวัสดีครับจากเพจสวนลุงมานพสุพรรณบุรีนะครับผมพามาดูแบบบ้านที่ผมทำเตรียมจะทำการรีโนเวทใหม่นะครับ นะครับ อันนี้ก็พื้นที่งานก็กว้างนะครับ ซื้อมาพร้อมบ้านนะครับ ตอนนี้ก็รอแบบบ้านเตรียมจะรีโนเวทนะครับ ผมก็มาเก็บของเตรียมจะเตรียมพื้นที่นะครับ ที่มันตั้งระดับนะครับ แบบว่ามันขาดดินอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยต้องปรับครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะปูปูหญ้าหรือว่าเทพื้นดีครับ นะครับ ก็เช้านี้อากาศร้อนนิดหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่เข้าสวนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาปรับพื้นที่ครับ แต่ว่าผมทำไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะไรผมก็ทำทุกวันครับ เพราะว่าเวลาส่วนหนึ่งผมต้องเอาเวลาไปดูคนงานแล้วก็เข้าสวนนะครับ คนงานที่สวนตอนนี้ก็ทำการห่อมะม่วงอยู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็เสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาพักผ่อนที่นี่นะครับนะครับ พาครอบครัวมา แต่ตอนนี้ ภรรยาผมใกล้จะคลอดลูกแล้วครับ ก็ต้องทำการขยับขยายเพื่อมาอยู่ที่นี่ครับ ใกล้กับที่ทำงานของผมด้วยนะครับ ใกล้กับธุรกิจของผมด้วยนะครับ นะครับ ครับ ตรงนี้ก็ตื่นเช้ามาก็เจอต้นไม้ นะครับ ได้เห็นทุ่งนาได้เห็นสวนมะม่วงของเรานะครับ ก็มันก็สดชื่นครับ นะครับ ผมเคยอยู่แบบธรรมชาตินะครับแบบนะครับ ผมก็จะพาลูกพาเมียผมมาอยู่ที่นี่ครับนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมจะทำการรีโนเวทใหม่นะครับ ผมก็เตรียมของเตรียมอะไรที่จะใช้เตรียมจะเข้าบ้านนะครับ แต่ก็รอสักพักหนึ่งครับ เพราะว่าที่จะทำการรีโนเวทนะครับ นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงมะม่วงนอกฤดูนะครับ ทางภาคเหนือเป็นยังไงกันบ้างครับมะม่วงหมดกันหรือยังครับ นะครับ ผมคาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนมะม่วงน่าจะหมดแล้วนะครับนะครับ เอาใจช่วยกันด้วยนะครับมะม่วงยำตอนนี้ราคาดีครับนะครับ เป็นกำลังใจให้ชาวสวนทุกท่านด้วยครับ เดี๋ยวผมก็ทำการกวาดบ้าง ถากบ้างครับ เพราะว่ามันมีต้นไม้ หญ้าขึ้นนะครับ ก็ต้องทำการ ถอนออกนะครับ เก็บของที่ไม่ได้ใช้เจ้าของคนเก่าไม่ได้อยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ บ้านหลังนี้นะครับ ผมก็ทำการซื้อไว้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่นะครับ แล้วหนึ่งเลยมันติดกับอยู่กับสวนผมด้วยนะครับ ก็เลยต้องทำการซื้อไว้นะครับ แต่ก็ดีครับ เราก็ร้านสักผมก็เปิดที่นี่นะครับนะครับ ปกติผมก็ต้องวาดรูปขายให้กับ Google อยู่แล้วนะครับ ผมก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีห้องทำงาน ไม่ได้มีห้องวาดรูปนะครับ ก็ต้องทำการสร้างกันใหม่นะครับ เพราะว่าผมจริง ๆ ผมต้อง ถ่ายคลิปอยู่ในสวนอยู่แล้วนะครับ แต่หลักๆเลยผมต้องวาดรูปขายให้ Google AdSense นะครับ แบบสักนะครับ ผมก็ต้องมีห้องทำงานผมไว้เป็นส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมจะโยกย้ายครอบครัวมาอยู่ที่นี่อีกสองเดือนลูกก็คลอดแล้วนะครับ นะครับ รอชมคลิปสำเร็จต่อไปนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็ทำการปรับพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่ตัดสินใจว่าจะปูหญ้าหรือว่าเทพื้นดีครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงในคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ